พี่พลพี่พลดู
สวัสดีครับเรามาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า
เอ้ย
เอ่อ Weapon Fighting Simulator เราดันได้มีอีเวนต์ฮาโลวีนซึ่งผมเปิดได้ตัว ตัว ultra หรือเปล่า มันไม่ใช่ตัว mythic อ่ะ มันคือถัดไปจาก mythic ของแบบนี้ ของแบบนี้นะครับผม
กูได้ไหม
ซึ่งมันก็คือเปิดจากตู้นี้ผมได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเออตัวอะไรอะ N E E Eternal เหรอ Eternal ซึ่งมันคูณหลักร้อย trillion หมดเลยนะโคตรเท่เลยอ่ะ มันคูณหลักร้อย trillion ครับ ก็คือผมเปิดได้หมดแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยหลักร้อยข้างล่างนี่ ร้องไห้ทำไมเด็กน้อยแหละร้อง อะไร จ้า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  คือเราไม่ต้องสนใจเด็กคนนั้นนะครับผมเราจะมาอธิบายซึ่งซึ่งอันพวกนี้โอ้มันจะได้จากนี่ Halloween event แล้วมันก็จะได้จากเออมันจะมีเหมือนเออ ไอ้นี่นี่ pumpkin ค่ะนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่โซวิเศษมากนะ ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวที่อะไรก็เท่เลยแบบก็เท่เลยอ่ะ ซึ่งมันคือ exotic weapon เหรอเนี่ย exotic อ่ะ ในครึ่งชั่วโมงเหรอ คือกูต้องรอใช่ไหม
พี่ภูมิพี่ภูมิมานี่มานี่มานี่
บาลีบาลีมาลีปาลัตตา
อยู่อยู่กับหนูอยู่กับหนูแป๊บ เขาไม่
กูว่าแล้วมึงออกเกม
เขาเขาเล่นแบบฝืนแหวง
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะนี่
ไม่ได้หรอกหรอไว้
ที่ได้อะไร เบื่อพัมเดอร์สไปเดอร์
มึงมาดิมึงอยู่ด่านแปดใช่ไหมเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงให้ดู จะฆ่า
อะไรเนี่ย
พันด้วย Easy
ใครเนี่ย ใครนี่โอ้ เอาไป เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเอาไป เอา เบื่อ
คุยไม่อยู่มาไม่เลย
เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนขอเปลี่ยนปืน ขอเปลี่ยนของก่อน โมนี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 ปารับป่า
เล่นจนนายชำนาญแล้วด่าน
อืม อืม โอเคนะครับวันนี้ผมจะไป ซึ่งตอนนี้ผมปลดล็อกจนถึงด่านนี้ครับผม สิบเอ็ดแล้วผมจากด่านทีแลนด์เนาะ โอเค อุ้ยเสียง เสียงก็เตือนเลย อุ้ยเถื่อน
งอ่ะง่วงครับ
อืม โซนสองแล้วเหรอ
ต้องหามันให้เจอและจัดการมันภายในคืนนี้
ได้เลยครับนี่มันเป็นงานที่ง่ายที่สุดแล้ว
เดี๋ยวฉันจะบอกลักษณะของสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้นะสัตว์ประหลาดตัวนี้มีลักษณะเป็นกบนะ ยืนสองขาแล้วก็ตัวแบบ ตัวเฉียบเลยเอาง่ายๆถ้าพวกนายเห็นนะพวกนายก็จะรู้เลยว่าตัวนี้นี่แหละ
โอเคครับเดี๋ยวพวกเราจัดการมันให้เรียบร้อย
ฝากจัดการด้วย
หนึ่งจุดห้า trillion บอกมึง
ทำไมไม่ช่วยกันล่ะครับ ลูกน้องกันทำงานไป
อ๋อหัวหน้าที่ดีจริงๆเลย ตอนนี้ทหารของ เอ ซี จะจัดการสัตว์ประหลาดได้หรือเปล่านะเรียกไปถามหน่อยสิ
ไอ้ฉันไปอีกแล้วอ่ะเนี่ย
ข้างนอกโรงพยาบาลเนี่ย
มีเหรียญอีกไหมชีวิตฉันมีแต่เหรียญเนี่ยเอาไปเลย ไปไป
รีบๆไปโทรแล้วไปถามเลยนะว่าเขาเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้
ได้เลยได้เลย โอ้ยน่าจะเก็บลำบากไม่สบายยังไม่สบายเท่าไหร่ ทำไมไม่ติดนะ ที่ท่านเกียรติไม่สามารถติดต่อได้ กรุณาโทรกลับไปนะทำไมโทรไม่ติดแล้วล่ะ สงสัยน่าจะวุ่นวายอ
แน่เลยตอนนี้เดี๋ยวลองโทรอีกรอบดีกว่า
ก็บอกว่าโทรไม่ได้ไงจะโทรอะไรนักหนา
โอเค
อ่า รำคาญ
เอาวางนะครับวางแล้ววาง
ฟาร์มไปเรื่อยๆมาดู
เออนี่จังเลย โอ้ไม่โทรไม่โทรแล้วเว้ยไปละ
อ่ะฮือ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  ทานก็กาแค่นี้อย่าส่งมาเลยอ่ะ ง่ายเกิน ไอ้อยู่เบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำดูข่าวดีกว่าฉลามเปิดทีวีดูหน่อยสิ
เปิดเลย
เอ๊ะ
ดูดีกว่ามีข่าวอะไรบ้างเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนโหนใสนะครับ วันนี้ได้มีเหตุทหารนอนตายไม่ทราบสาเหตุนะครับ อยู่ที่ปั๊มปั๊มหนึ่งในเมือง ขอให้ทุกคนอยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับ ขอจบข่าว
เอาเฮ้ย นั่นมันทหารเอส
เฮ้ย
ซี พี ที่เราโทรแจ้งไปนี่ เออ
เออ
เฮ้ยโดนกบจัดการได้แล้วล่ะคงไม่มีใครจัดการมันได้นอกจากพวกเราแล้ว
ใช่
เป็นแน่แท้แหละ
ไหนฉลามได้ลองวางแผนมาหน่อยสิเราจะจัดการมันยังไงดี
ถ้าเรายิงเข้าไปที่ปากตรงท้องมันอะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ว่ะฉันลองยิงไปหลายนัดแล้วมันไม่เป็นอะไรเลย
ถ้าเรายัดระเบิดเข้าไปล่ะ
ระเบิดล่ะเฮ้ยเราจะเข้าใกล้ตัวมันได้เลย
แล้วก็ส่งเจ้ากบไง อาจจะเป็นพันธุ์เดียวกันก็ได้นะ
จะส่งฉันไปให้มันฆ่าได้ไงฮะ
มันน่าจะรักเผ่าพันธุ์ตัวเองนะฉันว่า
โอ้ฉันว่ามันไม่น่าจะรักฉันแล้วแหละ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นกบแต่มันก็เป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว
แต่ว่านะแต่ว่านะคือปกติฉันเห็นน่ะเวลา
กูแตก
หล่นมักจะ
กูแตก
ไอ้กาก
เหยียบกบได้ไง
กูโกรธอ่ะ ไอ้กาก
เฮ้ยฉันก็ว่าไม่น่าสนใจดี
กูตายไอ้พวก
เล่น เล่นกากจังวะ
เราก็รอดถ้าเรา
กูจะเล่นได้สัส
แค่นั้นแหละ
ฉันยังอยากอยู่อีกนานๆนะ
เสือกว่ะ
ไม่เป็นไรจะลา
อ่ะแล้วมึงจะมาเสือทำไมอ่ะ
ไปเติมพันดูดิ
เอาก็มาดิก็
กูเล่นเกมอยู่
ต้องสู้ถึงแม้ว่าเราจะตายเราก็ต้องสู้
มาดิกูไม่กลัว มึงก็มาดิ
มึง
จิ๊บจิ๊บปะครับน้องๆ
โอเค
กูไม่ได้น้องมึง
ซ้อมร่างกายแป๊บนึงอยากอยากลุกนั่งลุกนั่งอยาก
งั้นทำตามแผนนี้นะเริ่มเลยดีกว่าไหม
มันได้น้องมึงกูมันมี่มึงมึงโง่เปล่า
เริ่มวานเลยไม่ต้องอยู่เลย
ก็เปล่าชาย
เฮ้ยนี่นายอยู่นี่เอง
มึงอ่ะ
นายก็เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับฉันแท้ๆทำไมนายถึงทำแบบนี้
นายไม่ต้องมาพูดอ่ะเฮ้อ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  เป้าหมายของฉันคือการฆ่าพวกแก
บอสฉันสั่งมาแบบนั้นเรามาดีกันดีกว่านะเว้ยเพื่อนบอสเขาดูแลฉันตั้งแต่เล็กยันโตฉันจะเชื่อฟังคำสั่งเขาตลอดไป นายมาหาฉันดีกว่ามามาเร็วตามฉันมามาฆ่ากันเลยงั้นมา
อย่ามาท้าทายฉันนะอ่ะเฮ้อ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 ฉันไปฆ่าแกแน่
เอาเฮ้ย
เก็บเปิดได้แล้วครับโซนโซนต่อไป
โอ้โห เห็นแล้วเจ็บแทนเลยอ่ะเฮ้ย ดูดินอนอ้าพุงเลย โอ้พวกนายเก่งมากเลยเพื่อน
โอ้ย โห
ดูนอนอ้าปากหวอ
ลิ้นไม่ตรงเด็ก
ในที่สุดเราก็ฆ่ามันได้แล้วเย
โอ้ แล้วกบถ้านายโดนนายจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ก็คงเป็นอย่างนี้แหละบอกแล้วอย่ามาลองดีกับกบเลี่ยนหลามเว้ย แหม
เออนี่ยิงซ้ำเลยยิงซ้ำนี่นี่
โอ้ย
นี่ นี่
เราพลาดเสร็จแล้วกลับบ้านกันเถอะไหมพักนอนได้แล้ว
โอเค
ใครจะเป็นคนขับอ่ะ
แต่เราไม่ตกจริงนะ
มันเอารถเมล์มาจากไหน
ขโมยมา
โอ้โหเก่งเกิน
โอเค
ว่าได้ที่หนึ่ง
น่าสงสารจริงเลยเจ้ากบ โอ้โหทำเหมือนจะเก่งแต่ ไอ้กบเลี่ยนหลามดีๆถูกรถชน
อุ้ย
ข้างถนน
เมอร์แชน
น่าเห็นน่าจะเสียใจน่าดู
เจ็ดร้อยสามบีอุ้ย
ความหวังกับแมว
แซมบิเลียนเจ็ดร้อยเอา
นี่นี่
อืมเอาเจ็ดร้อยก่อนแล้วกันนะ เจ็ดร้อยห้าสิบหก เอาเจ็ดร้อยก่อนแล้วกันไม่ได้ลูก
ทำไมเจ้ากบมันถึงได้ตายล่ะเนี่ยฮะเฮ้ยฉันอุตส่าห์คาดหวังกับเจ้ากบสูงเลยเนี่ยบอกว่าจะไม่แพ้เขาที่สองฉันยังจะแพ้ หงุดหงิดหงุดหงิดโว้ยพวกกบเลียนหลามนี่มันขวางขวางตาฉันจริงๆเลย ทำยังไงดีทำยังไงดีที่จะเอาพวกมันออกไปจากโลกใบนี้ได้
ใจเย็นๆครับหัวหน้า ไม่ต้องกังวลไปมีเนื้อโคนคนนี้อยู่ทั้งคนผมจะจัดการเอง
ตกกระเปียกแค่นี้จะทำอะไรได้เนี่ย
อะไรได้มากกว่าที่หัวหน้ารู้นะ
ฉันทำอะไรได้อะ
ผมสามารถตัดเล็บของหัวหน้าได้ เป็นไง
ดูพึ่งพาไม่ได้เลยนะ มีหน้าที่แค่ตัดเล็บผมเอง
ที่ผมจะพูดได้เฉยๆเล็บพวกเนี่ยหัวหน้าจะได้ใจเย็นลงผมมีแผนมาเสนอนะหัวหน้า
ว่ามาเลย
ผมจะใช้ความตัวเล็บของผมให้เป็นประโยชน์ไง
มันมีเยอะจริงๆเลยนะตัวนี้
ล่อมันเข้าไปวางระเบิดในบ้านของมัน
ทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันมีชีวิต เข้าใจไหม
โอเคงั้นผมจะวางระเบิดให้มันตายไปเลยนะ
ทำให้สำเร็จนะเนอร์โปฉันไม่อยากผิดหวังอีกแล้ว
ไว้ใจผมได้เลยหัวหน้าผมไม่เคยทำงานพลาดเพราะว่าผมไม่เคยทำงานมาก่อน
งั้นฉันขอสั่งนะเนอร์โป เจ้าไปทำตามแผนของเจ้าเลยอย่าให้มันเหลือซากนะรู้ไหม
โอเคครับผมตอนนี้ผมน่าจะไปโซนต่อไปไม่ได้นะนะ ว่าบอสคีย์ผมไม่พอแล้วไง อืมอันเดิมเลย
We wish you a Happy New Year We wish you a Happy One We wish you a Happy One We wish you a Happy New Year สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน
หน้าหนาวมาแล้วแต่ร้อนแทบตายเลย
เออดูดิเมืองเรานี่ไม่มีหิมะเลย
เออนั่นดิฉันอยากจะไหว้หิมะเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตั้งแต่วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับผมพวกเราบริษัทกบกินหลามก็เลยมาทำการจัดกิจกรรมนะครับตอนนี้คนดูก็เยอะแยะไปหมดเลยขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะครับทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยูฮูแล้วเราก็ได้เชิญซานตาคลอสมาแจกของขวัญด้วยนะครับผมเห็นซานตาคลอสไหมครับผมตรงนั้นน่ะโอ้ดูดีไหมซานตาคลอสเรา
อื ม
มาพร้อมกับรถสีแดงของเขาเอาไว้แจกใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นคือรางวัลใหญ่ที่เราจะมาแจกกันในวันนี้
อ๋อ
เออใครโทรมาวะ เอาล่ะทุกคนใครอยากได้ของขวัญบ้างครับ
โอ้ยผมอยากได้จังเลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดผมอยากได้รถผมอยากได้ของขวัญผมอยากได้ทุกอย่าง
ผมอยากได้ยูโฟ
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาร่วมร้องเพลงกันดีกว่ามาร่วมร้องพร้อมกันนะ We wish you a merry Christmas We wish you a merry Christmas We wish you a merry Christmas Happy New Year เอาทุกคนร้องตามผม We wish you a merry Christmas We wish you a merry Christmas We wish you a merry Christmas
อืม
เก่งมากเลยทุกคนมามาเอาของขวัญได้เลย ของขวัญก็มีตามนี้เลยทุกคนอยู่หน้าเวทีเลยมาหยิบได้เลยนะทุกคน อ่าเอาไปคนละอันสองอันได้เลยผมให้ฟรี
เอามาเซ็ตหยอกกันได้เลยนะคะทุกคนเอามาเซ็ตหยอกกันได้เชี่ย
ใช่จะหยิบกี่อันก็ได้หยิบมาเลย
ที่ติดเหลืองแน่
มึงอะชิมาก
เมื่อกี้
ไม่ติดเหลืองหรอกจ้าครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลไม่ได้ยินหรอก
วิ่งวิ่งกันวิ่งกันหยิบของของทุกคนทุกคนหยิบมาเซ็ตหยอกกันได้เลยเย้หยิบมาเซ็ตหยอกกันได้เลย
ไม่ได้ยิน
ทุกคนหยิบมาเซ็ตหยอกกันได้เลย โอ้ยเหี้ย ไอ้ เอ้ยเหี้ย
อืมมันมัน อืมอู้ ไม่สามารถเก็บเพิ่มได้แล้วเหรอโอ้ยแย่ เบื่อ แบทกิน โคตรแซด
โซแซดกาย
ไม่ได้ตัวเนี้ยโอ้ โซเจ็บใจมากเลยอ่ะ โอเคโอเคโอเค
เออ
ทูม อืมใช้สิบล้านเหรอ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ ไม่